สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับช่องทรัพย์สวยราคา NG property อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูโครงการอะไรครับพี่นาง
บดินทร3
ครับผมอยู่ลำลูกกาคลอง7นะครับ การเดินทางเป็นไงครับพี่นาง
การเดินทางสะดวกมากไม่ว่าเราจะเข้าทางไหนอย่างเช่น ถ้าเราเข้าทางรังสิตองครักษ์เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น
ครับผม โครงการนี้มีกี่ไทป์ครับ
2 ไทป์เนาะมีแบบชั้นเดียวแล้วก็2ชั้น
ครับผมของเราเป็น
2 ชั้นค่ะ
2ชั้นนะครับเนื้อที่ 70.8 ตารางวานะครับ ลองดูนะครับ
นี่
ลองดูรอบๆครับ ตัวบ้านเหลือเนื้อที่เยอะนะครับทำเป็นโรงจอดรถได้อีกนะครับ ตัวที่เหลือเนี่ยครับ เจ้าของบ้านนะครับ ได้ลงเสาเข็มไว้แล้วครับ ประมาณ 12 ต้นนะครับ ซึ่งแน่น